เราไม่สามารถติดต่อเขาได้ เราติดต่อเขาไม่ได้นะทุกคนเราติดต่อเขาไม่ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะครับผมของชาโลเบเกอรี่นะครับ วันนี้ เราได้มีโอกาสได้เป็นวิทยากรครั้งแรกนะผมในการสอนทำเค้กนะทุกคนวันนี้เราจะไปสอนน้องๆทำเค้กกันนะครับ ไปกับคุณแม่นะครับ วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่ 31นะครับผมก็เป็นครั้งแรกของชาโลเบเกอรี่เลยที่เรามีโอกาสได้เป็นวิทยากรนะครับผมไปสอนทำเค้กนะครับยังไงใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ผมช่องกอมดีทีผมวันนี้เกี่ยวกับ business แล้วนะครับผม business tour นะครับผม วันนี้เรามาดูว่า ทั้งวันของเราเนี่ยในการไปสอนทำเค้กเนี่ยจะเป็นยังไงแต่วันนี้จริงๆเขานัดตอน4 โมงเย็นนะครับผม ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวกันนะครับ บาย ทุกคนครับผมทุกคนครับตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ไปเป็นวิทยากรครับผมกับคุณแม่นะครับนี่ เตรียมของอันนี้คือขนหมดเลยเหรอ่ะ ขนของผมรับบทคนของหนึ่งครับอ้อยเราไปขนของก่อนนะครับผม ไป ขนของกันครับ โอ้ยขนของ นี่คือแบบยังไม่ทันเริ่มเลยก็คือเหนื่อยแล้วอ่ะ ขนของเนี่ย โอ้ยไป พร้อม นี่ผมใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ เราต้องยูเทิร์นกลับไปใช่ไหม คือตอนนี้ก็แวะซื้อกาแฟนะครับทุกคนนี่ ตื่นเต้นไหมครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเป็นวิทยากรนะครับ ของที่ไหนนะแม่
ของศูนย์พัฒนาเด็กแม่ลาว
ศูนย์พัฒนาเด็กแม่ราวนะผมก็คืออยู่ตรงที่สาขา3ตลาดปะกอดำนะครับทุกคนก็วันนี้เขานัดเรา4 โมงนะครับผมแต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30นะครับ ทุกคนบ่าย 2:30นะครับ ก็คือวันนี้ก็มาดูร้านที่สาขา3ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะเด็กวันนี้กลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ที่อายุเท่าไหร่นะ
เด็กมัธยม
ทำไมรู้สึกหน้าโทรมๆหน้าแบบ จริงๆหน้าจริงๆคือใสมากนะทุกคนแต่ในกล้องคือแบบ เหมือนหน้าป่วยมากเลยอ่ะ เด็กอายุ20เหรอ
มัธยมปลาย
มัธยมปลายนะครับ
ต้นกับปลาย
ต้นกับปลายก็เดี๋ยวมาเจอน้องๆกันนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
10 15
ตอนนี้ก็เราก็เตรียมพร้อมกัน อุปกรณ์หลายๆอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูผมการเป็นวิทยากรครั้งแรกของเราในวันนี้ผมของชาโลเบเกอรี่เป็นยังไงนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้ครับผมที่ชาโลเบเกอรี่นะผมเรารับเป็นวิทยากรแล้วนะครับ bye ไม่ใช่ bye สิเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวโทรหาเอ้ยไม่ใช่โทรหา พูดอะไรกูเนี่ยเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนเขาบอกว่าบุคคลภายนอกไม่มีเกียรติห้ามเข้านะครับ แต่เราเป็นแบบบุคคล VIP นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เกิดปัญหาคือเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ คือไม่ใช่มาเข้าไม่สามารถเข้าไปเราไม่สามารถติดต่อเขาได้ เราติดต่อเขาไม่ได้นะทุกคนเราติดต่อเขาไม่ได้นะครับ น่าจะมาแล้วแหละ จะเข้าได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ดีทุกคน มาดูว่าผมว่าวันนี้การเป็นวิทยากรครั้งแรกของพวกเรานะจะเป็นยังไงนะครับ เด็กๆมาช่วยกันขนของนะครับขายไม่ทัน มาถึงแล้วผม นี่นะครับ นี่เรากำลังจะเข้ามาสอนนะครับ วันนี้ แม่ ผมขึ้นข้างบนเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้ใส่รองเท้าเข้ามาได้เลยใช่ไหม อ๋อต้องถอดนะ ทุกคนตอนนี้เกิดปัญหานะครับ เขาไม่ให้เราถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันเป็นแบบการละเมิดสิทธิเด็กนะทุกคน เราอาจจะแบบไม่ได้เก็บภาพเอ้ยเราอาจจะเก็บภาพแบบ น่าจะเป็นแบบเก็บภาพการสอนแต่อาจจะไม่มีหน้าน้องๆนะครับ นี่ ที่ ทุกคนได้บอกวันนี้ก็มาสอนนะครับผมคือเราไม่สามารถถ่ายข้างหน้าน้องได้นะครับเพราะว่าติดสิทธิเด็กนะครับ
การทำเค้กนะ มันไม่ยากเลย <laughs> มันไม่ยากเลย แล้วก็มันก็ไม่ไหม้ พับให้มันเป็นชิ้นๆแล้วก็ เอามา ทำหน้ามันนะคะโอเคค่ะ วันนี้เราจะมา สวยไหม
ทุกคน เปิดไฟเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้นี่ไม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยมีความสุขดี
โทษจริงๆก็เหมือนเป็นเหมือนแบบมาทำที่มูลนิธิเนาะ feel แบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น feel นั้นนะทุกคน คิดว่าแบบมาสอนเฉยๆก็แบบแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถอยรถก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ต่อว่าเป็นไงบ้าง ทุกคนมาคุยกันนะผมวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับครั้งแรกกับวิทยากร
สนุกดี สนุกมากเลย
สรุปว่าเด็กทั้งหมดมีทั้งหมด17คนนะครับน้องๆก็ตอนแรกเข้าไปก็เขาก็เกรงๆกันนะครับผมแล้วผมก็แบบไป entertain เหมือนเดิมนะครับนี่ก็แม่สอนเค้กเป็นไงบ้างวันนี้สอนอะไรไป
คัพเค้ก
ครับเค้ก
คัพเค้กเด็กตื่นเต้นมากเลยที่ได้ช่วยกันทำ
นะครับ
ได้ มีกิจกรรมให้เด็กๆ เด็กไม่เหงา เด็กน่ารักมากเลยเนาะ
เด็กไม่เหงา ใช่เด็กน่ารักมากก็
น่ารักมากร้องเพลง
ร้องเพลงให้ฟังด้วยแต่ถ่ายไม่ได้ทุกคนเสียดายมากมันถ่ายไม่ได้มันแบบ
ร้องเพลงให้ฟัง
มันติดแบบเหมือนแบบมันเป็นพอมันเป็นมูลนิธินะครับผมเขาก็เลยไม่อยากให้เราเก็บภาพเราก็แบบเก็บมาได้แค่บางส่วนนะผมที่ไม่เห็นหน้าน้องๆนะครับ
อืม
ก็ครั้งแรกผมก็โอเคครับผมใครอยากจ้างไปเป็นวิทยากรก็สามารถจ้างได้ผมตอนนี้รับงานแล้วนะครับผมร้านชาโลเบเกอรี่ครับผมวันนี้ยังไงฝากกด subscribe ด้วยผมมีอะไรไหมประทับใจอะไรบ้างในวันนี้บ้าง
อืม ประทับใจ สำหรับเด็กๆคือ
อือฮะ
เห็นการตอบสนองของเด็กเนาะเขาชอบเนาะเด็กก็ชอบในการทำเค้กบางคนก็
เออเออ
ที่เราถามบอกว่ามีเป้าหมายอะไรนะ
อือฮะ
คือเด็กส่วนใหญ่จะตอบได้นะว่าเขามีก็แต่ละคนก็มีเป้าหมายกันหมดทุกคน
เออ
เนาะแล้วก็มีเด็กประมาณ2 คน3 คนเนาะที่อยากจะเปิดคาเฟ่
คาเฟ่เปิดร้านเบเกอรี่
อยากเปิดร้านเบเกอรี่ มันก็ตรงเป้าของเขาพอดีเลย
อ๋อ
เขาก็สนใจชอบในการที่จะเด็กกล้าแสดงออกเนาะให้ทำอะไรก็ทำ
ครับ ใช่ โอเคครับผมยังไงก็ฝากด้วยผมกด subscribe ช่องกอล์ฟนะครับตรงนี้นะครับตรึ๊ดนี่เลยครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมว่า ธุรกิจของเราเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปครับผมเข้าปีที่4แล้วนะครับบายผม